เมืองปากน้ำโพ สุโขดังเมืองสวรรค์ ปิงวังยมนานสายทานประสานเชื่อมโยง
แม่ไพลินโตอิ่มนักบุญตัวจริงเสียงจริงดินแดนธรรมวัดพระปรางเหลือง เชี่ยวชาญด้านน้ำพริก พัฒนาน้ำพริกปลาร้าจ่าวิรัชอย่างต่อเนื่องหลากรสหลายชาติ ทั้งแซ่บทั้งนัวขับเคลื่อนเต็มพิกัด รับนักท่องเที่ยวขึ้นเหนือล่องกรุงเทพแวะซื้อของฝากถูกใจ ที่จ่าวิรัชเอาเลทถนนสายเอเชียท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์
อย่าวิรัตทรงเครื่องนะคะตำปูปลาร้าค่ะ
แซ่บแซ่บ นัวนัวนัวมาทั่วมาชิมรสชาติตำระเบิด
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เรามาบุกกันถึงร้านส้มตำเจ้าดังของอำเภอพยุหคีรีเลยนะคะนี่
ใช่แล้ว
วันนี้เราเอาในส่วนของตัวน้ำปลาร้าของจ่าวิรัตมาให้คุณพี่เขาตำให้เนาะ
ใช่
เรามาดูว่าจะแซ่บเบอร์ไหน
วันนี้หนูมีน้ำปลาร้ามาสองสูตรค่ะคุณพี่ คุณพี่คิดว่าหนูควรทำเมนูไหนกันดี
ค่ะ อันนี้เป็นสูตรอีสานแซ่บคูณสองส่วนตัวนี้เป็นสูตรทรงเครื่องค่ะ
ถ้าเป็นแซ่บคูณสองนะคะ ต้องเป็นตำป่ากุ้งสุกนะคะ ถ้าเป็นน้ำปลาร้าทรงเครื่องนี้แนะนำเป็นปูปลาร้าค่ะ
ทรงเครื่องค่ะ อ่าตำปูปลาร้าได้เลยอย่างนั้นจัดมาเลยค่ะคุณพี่ขอแซ่บๆนัวๆเลยนะคะ
โอเค
ตำระเบิดมาแล้วจ้า เอาจกข้าวเหนียวเอาปั้นข้าวเหนียวจำเบะจำเบะแซ่บคักแซ่บหลายปิ้ง
ปกติคุณพี่บอกว่าไม่เคยใช้ในส่วนของตัวน้ำปลาร้าจากวิรัตเนาะวันนี้เป็นครั้งแรกเลยไหนคุณพี่ชิมให้หนูหน่อยว่ารสชาติโอเคไหม
กลิ่นหอมดีค่ะ
อ่า
มันไม่แรงมาก
วันนี้นะคะหนูอยากจะขอมอบ gift set ไว้ในส่วนของตัวน้ำปลาร้าจากวิรัตนะคะ ให้คุณพี่ไว้ อันนี้ไว้สามารถต่อยอดในการทำธุรกิจได้คุณพี่ค่ะพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนนะที่ขายในส่วนของส้มตำยำต่างๆเนาะใช้ในส่วนของน้ำปลาร้าจากวิรัตของเราได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณพี่มากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไปจัดกันต่อ
ร้านเราไม่ได้มีแค่เมนูน้ำพริกนะคะ เมนูทานเล่นต่างๆ มากมาย และขนมของฝาก อย่างโมจิ ไดฟุกุ และขนมเปี๊ยะยอดฮิต ร้านที่มีครบจบในที่เดียวแบบนี้ห้ามพลาด